ความเดิมตอนที่แล้ว
มารับบัตรด้วยอุ้ย
แขนแขน เฮ้ยแม่งเอ้ย ภาพความทรงจำ แขนตอนนั้นลงหม้อด้วย เฮ้ย เฮ้ย หน่อยเจ้าบูชาลี แก เอ้ย แขนนักเฮ้ย เฮ้ยหน่อยแน่ แกนะแก ไอ้บูชาลี หน่อย แค้นนี้มันต้องชำระ หน่อยแน่ เอ้ย เฮ้ย ลุกก็ลุกยากจริงเอ้ย เจ็บ ทุกคนล่ะ ทุกคนแพ้หมดแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้บ้านั่นหน่อย เฮ้ย
กังฟูเป๋าฮื้อ หมัดระห่ำโลก 2 สนับสนุนโดย Community Friend พัทกำกับโดย Ghost Hunt Film
เฮ้ย อยู่ไหนกันนะ อาจารย์ท่านอาจารย์อยู่ไหมท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยข้าด้วย ท่านอาจารย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วช่วยด้วยท่านอาจารย์
ข้ารู้ข้าเห็น เจ้าตื่นตระหนกเกินไป
ท่านคงจะรู้แล้วสินะท่าน ว่าพวกเราตอนนี้โดนมันเล่นซะยับเลยอะดูสิพวกเราไม่เหลืออะไรเลยท่าน และอีกอย่างหนึ่งนะมันจับผมอะลงหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยนะท่านอาจารย์
เจ้าไม่ได้ถูกจับยัดลงหม้อหรอกนะเจ้าหนู ดูภาคแรกอยู่
งั้นท่านจะบอกข้าว่าข้าบังเอิญลงหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างนั้นหรอกหรือ
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง
งั้นท่านช่วยสอนวิชากังฟูของท่านให้แก่ข้าทีจะได้ไหม ข้าน่ะอยากจะเอาไปแก้แค้นให้กับไอ้เจ้าบุสลีที่มันทำกับข้าอย่างนั้นน่ะ ได้หรือไม่ท่านอาจารย์
เจ้ากำลังใช้อารมณ์ส่วนตัวในการแก้แค้น นั่นไม่ใช่วิธีกังฟูเป๋าฮื้อของพวกเรา
จะให้ข้าทำยังไงล่ะอาจารย์
เจ้าจะต้องไปฝึกตนก่อน
ฮะท่านน่ะจะสอนวิชาให้กับข้าแล้วงั้นสินะโอ้ดีใจมาก แล้ววิชาที่ท่านจะสอนให้กับข้าวิชาแรกอย่างนั้นน่ะคือวิชาอะไรเหรอท่านอาจารย์
ไปถูพื้น
อะเอ๊ะอะไรเมื่อกี้ว่าไงนะอาจารย์มึงว่าอะไรนะ
เจ้าจะต้องทำให้จิตใจของเจ้าสะอาดซะก่อน
ได้เลยถ้านั่นเป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์จะสอนข้าแล้วก็ข้าจะลองไปถูพื้นก่อนก็แล้วกัน
อือหือ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่น่ากินจังเลยอาจารย์ ไม่ไหวแล้วข้าขอหม่ำก่อนละกัน โอ้ยอู้ ทำไมล่ะอาจารย์ข้าทำอะไรผิด
เจ้าต้องสวดภาวนาถึงอาหารก่อน
เอ๊ะงั้นเหรอโอ้ ต้องสวดก่อนสินะโอ้ หนาวหนาวหนาว หนาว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 ที่สุดเลย
ฝึกต่อไปอย่าบ่น
ท่านอาจารย์
ธาตุน้ำกับธาตุลมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน จงอยู่ในความสงบนิ่ง
เออ เออ เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ คือว่าเราเนี่ยมาทำไมที่นี่อาจารย์ อาจารย์ เดี๋ยวก่อนอาจารย์เออ เออ เออ เอ้ยอาจารย์คือมาทำไมที่นี่วะโอ้ยโอ้ยเดินก็ขึ้นลำบากทุลักทุเลเหลือเกินมาทำไมเนี่ยเอออาจารย์คือ โอ้ยโอ้ยเซไปเซมาเออโคตรเหนื่อยเลยอย่างกับดอยสุเทพเออโอ้ยให้ตายเหอะ เออ ที่นี่มันที่นี่มันที่ไหนอาจารย์ เออเฮ้ยเหนื่อย เออว่าแต่ที่นี่เรามาทำที่นี่กันทำไมเหรออาจารย์ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะอาจารย์เฮ้ยเหนื่อย
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
อืมเฮ้เอ๊ะอะไรนะเอ๊ะอาจารย์อะไรนะท่านพูดว่าอะไรนะ เออคืออาจารย์จริงเหรอเวลาของท่านมาถึงแล้วนี่คือหมายความว่ายังไงแต่ตัวข้ายังไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะท่านอาจารย์คือข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะท่านอาจารย์
ข้าได้ฝึกวิชาของข้าให้เจ้าหมดแล้ว
ฝึกยังไงท่านอาจารย์ข้าน่ะมีแต่ถูพื้นนะตลอดมาไหนจะเช็ดกระจกอีกนะท่านอาจารย์ขัดนู่นขัดนี่แล้วนั่งสมาธินะอาจารย์
นั่นคือทั้งหมดที่เจ้าได้รับรู้ และเจ้าก็ทำมันได้ดี
อะไรนะท่านอาจารย์ข้าไม่เห็นจะได้วิชาอะไรเลยนะท่านอาจารย์เฮ้ยถ้ารู้อย่างนี้ข้าฝึกของข้าคนเดียวดีกว่า
ทำท่าเช็ดกระจก
ฮะเฮ้ย
ทำท่าถูพื้น
เฮ้ย เอ๊ะอ่ะข้าขอโทษท่านอาจารย์ข้าไม่ได้ตั้งใจ
เห็นไหม เจ้าทำได้ดีมากๆแล้ว จิตใจของเจ้า บริสุทธิ์เหมือนกับดอกซากุระที่ร่วงโรยมา ณ ตอนนี้ ข้ามีบางอย่างที่จะมอบให้กับเจ้า ใครก็ตามที่ได้ถือไม้เท้านี่
โอ้ ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์เหรอเนี่ยท่านอาจารย์
มันเป็นเกย์
โอ้เอ๊ะเอ๊ะไม่เอาดีกว่าข้าไม่อยากเป็นเกย์ไม่เอาดีกว่าท่านอาจารย์
แม่งไม่มีอารมณ์ร่วมเลย
ใครใครก็อยากเป็นเกย์เหมือนมึงอาจารย์ แต่ว่าไปนะท่านอาจารย์ท่านยังไม่บอกข้าเลยนะว่าพาข้ามาที่นี่ทำไมน่ะท่านอาจารย์
ถึงเวลาที่เราต้องจากกันแล้ว เจ้าตัวน้อย
เอ๊ะยังไงอาจารย์
วิชากังฟูเป๋าฮื้อที่เจ้าได้ฝึกฝนไปน่ะ มันไม่ได้มีอยู่จริงแต่แรกอยู่แล้ว มันอยู่ที่จิตใจของเจ้าต่างหาก ถึงเวลาที่เราต้องจากกันแล้ว จงจำเอาไว้ว่า อย่าใช้อารมณ์ของเจ้าเป็นที่ตั้ง
ขอบคุณมากท่านอาจารย์ข้าน่ะจะไม่มีวันลืมท่านเลย
เฮ้คุณขอตรวจพิลิกอนก่อน
เฮ้ยยะ ฮึ ฮ่าโอ้ ฮ่า
นั่นคุณทำอะไรอ่ะ
อะไร มาทำไมเฮ้ยยะจ้าจ้าจ้าสลบไปซะ
มีคนบุกรุกเข้ามาสินะ
ไหนล่ะเจ้าบุชลีน่ะมันอยู่ที่ไหน
หน่อยแก
โอ้อะไรละมาเฮ้ยรับด้วย2 นิ้ว ไหนอะไรนะส่งอะไรมางั้น เฮ้ยก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลยนี่หว่าไอติมร้านไอเย็นเนี่ย
น้อยไอ้ผู้บุกรุก คู่ต่อสู้ของแกคือฉัน เฮ้ย ฮ่า เอ้ย อ่า
มีใครคิดจะสู้กับข้าอีกหรือเปล่าในที่นี้
ลืมใครไปหรือเปล่า
เฮ้ยหน่อยเนี่ยมาตอนไหนเนี่ย เอ้ยกระเด็นด้วยคอนเทนเนอร์
คิดว่าจะมาขโมยสูตรร้านไอติมของเราอย่างนั้นเหรอ
เปล่าซะหน่อยข้าน่ะแค่มาตามหาเจ้าบุชลีตั้งหากล่ะ
คนชื่อบุชลีอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีใครชื่อโหลแบบนั้นหรอกนะ เตรียมรับมือ เพียงแค่นี้เองเหรอยังมาต่อกรกับพนักงานร้านแอร์เย็นนะฮะ
ฮ่าฮ่าพนักงานและแอร์เย็นเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาทไม่ได้เหมือนกันเลยนะเนี่ย เอ๊ะวิชิบหายละทางตัน อ้าภาพตัดกูล้ม เออจุย
ออกมานะเจ้าตัวผู้บุกรุกอยู่ไหน
กระดือเฮ้ยกระดือผู้กำกับแม่งสั่งให้กูขานเฮ้ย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 หนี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 เฮ้ย
นะอยู่นี่นี่เอง
เฮ้ยโอ้ยหลัดต้นเหลือเกินโอ้ยขาดเป็นเต่าเลยกู เฮ้ยอย่าตามมานะ
อยู่นี่นี่เอง
อืม
ตาเอ๋หาใครอยู่ล่ะจ๊ะ เฮ้อ
อะไรแก
มาจ้ว ฮ่าฮ่าจ้างให้ก็จะไม่โดนหรอกแบล่แบ้
คิดจะล้อก็เล่นมากใช่ไหม
ปะดี วับ ตาเอ๋อยู่นี่ตั้งหากล่ะแว่แว่ มาจ้ว โอ้โหตาเอ๋ทางนี้โว้ยวับ นี่ทางนี้ โอ้โหทางนี้ ฮึฮึฮึ เฮ้ย ถ้าทะลุพิศวาสจิ้มทวารหนัก
โอ้ยเด็กบ้าดิ
ไงล่ะ เจ็บเลยสิมึง
ด้วยพลังของเทพไอเย็น บทมอบพลังให้ข้าด้วย
เฮ้ยคิดจะให้ข้ารอไปถึงไหนเนี่ยฮะ
ได้มีเรื่องสนุกแน่
โอ้โหว้ามันกระโดดถีบแบบไรเดอร์คิก
วิชากังฟูเป๋าฮื้อที่เจ้าได้ฝึกฝนไปน่ะมันไม่ได้มีอยู่จริงแต่แรกอยู่แล้ว มันอยู่ที่จิตใจของเจ้าต่างหาก ธาตุน้ำกับธาตุลมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันจงอยู่ในความสงบนิ่ง และเจ้าก็ทำมันได้ดี จงจำเอาไว้ว่าอย่าใช้อารมณ์ของเจ้าเป็นที่ตั้ง
ท่านอาจารย์ ฮยัดชับ ถึงตาของฉันแล้วสินะ
บ้านะโดนลูกเตะไปขนาดนี้แล้วยังทนได้ขนาดนี้อีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย ชับ ยับเลยยับไม่ แน่ หมอสายไปเลยอีหมัดขวาอีกไปเลย ไม่ตายกันนี่ไม่โต เอาละต่อไปก็เจ้าบุษลีสินะแต่ก่อนหน้านั้นคงต้องจัดการบอสใหญ่ที่นี่ก่อนสินะ บาบู แกสินะที่เป็นบอสใหญ่ของที่น่ะ ข้าน่ะขอท้าประลองกับเจ้าหน่อยละกัน คือเป็นอันทรงเกียรติขนาดนี้ข้าจะใช้พลังวรยุทธ์ทั้งหมด4ทิศทั้งหงแดง แล้วก็ ท่าเต่าท่ามังกรฟ้าและพยัคฆ์คำรามรวมกันเป็นหนึ่งแห่งวรยุทธ์สรรพสิ่งจากนั้นข้าขอ
แม่งเอ้ยวันๆเจอแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ลูกค้าบ้าบอ สารพัดสารเพแม่งเสียเวลาชิบหายเลยไอ้บ้าพวกนี้ เลิกกองขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณอักษรขอบคุณอิรุมิครับโอ้วันนี้เลิกกองแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ยินดีด้วยครับทุกคน
เดี๋ยว
นะ
แป๊บนึง เลิกแล้วเหรอ แค่เนี้ยเหรอ
จบแล้ว มีแค่นี้แหละ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยมึงแป๊บนึง กูเดี๋ยวนะกูจำได้ว่าฉาก
อะไรอ่ะ
กูไปฝึกกับ เดี๋ยวกูไปฝึกมาตั้งเยอะตั้งแยะแต่กูมาโดนยิงปืนตายนะไอ้เหี้ยแล้วมึงคือแล้วพวกนี้มันนั่งสนามทำอะไรเนี่ยเห็นเรียกมาตั้งเยอะแล้วกลับเอากูมาทำอะไรเนี่ยเอากูมาตายแล้วเหรอมึง ฮะคือ
ทีมงาน อ้าว
อะไรวะ
ก็ที่เราตกลงกันไว้ไงก็มีแค่นี้ก็คือ
เดี๋ยว
ก็ตัวประกอบคุณน่ะคุณเป็นตัวประกอบอ่ะ
แรกกู ภาคแรกกูลงหม้อกูตายไม่พออีกเหรอแล้วภาคนี้กูต้องมาตายอีกเหรอเดี๋ยวแล้วตายแบบตายแบบอนาถด้วยคือกูฝึกยุทธมา กูสู้กับทีมของอะไรนะร้านไอเย็นตั้งหลายคนอะไรนะอย่างของคุณทิสมะมันอยู่ไหนละมันไปไหนละ
อ่ะ
ไอคุณทิสมะนะคือแบบบทอย่างเด่นเลย
เนี่ยอยู่เนี่ย เออ
บทอย่างเด่นเลย แล้วเนี่ยบท ก็นิดเดียวแต่แบบไอ้เหี้ยคือเขาไม่ได้กูเข้าใจกูเป็นตัวเด่นใช่ไหมกูเป็นตัวเด่นปุ๊บแล้วไอ้เหี้ยกูโดนไม่ฆ่าตาย
อืม
กับปืนกระบอกเดียวกูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูลำแทบจะแทบตายมึงให้กูลำแล้วกูตายเลยนะมึง
เอางบมีแค่นี้อ่ะหนังสั้นอ่ะเออก็ตัดจบไปเลยก็ตายตายตายไปเลยจบไงเออตัดสั้นๆใช่ไหมครับเข้าใจไหม
ฆ่าไอ้เหี้ย เฮ้ย
ครับโอ้ยน่ารักน่ารักใช่ไหมน่ารักน่ารักเนี่ย
What the heck เฮ้ยเดี๋ยวคุยก่อนกูตัวหลักเว้ยภาคนี้กูตัวหลัก
อะไร
ไม่ใช่อิลูมิแล้วพวกมึงพูดอะไรบ้างสิเฮ้ย
อ้าว
ไม่เห็นเลยเหรอพวกมึงนั่งสลันกันเลยเหรอ
โอ้วันนี้ขอบคุณทีมงานทุกคนมาก
งบเรามีแค่นี้ครับ
ขอบคุณหนูแดมครับขอบคุณคุณทีครับขอบคุณตาแม็กโอ้ยขอบคุณยูมิครับที่มาช่วย
เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย
ในเรื่องการแสดงครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อะไรวะทำไมกูโดน เฮ้ยขายเป็นหน้าตาเฉยเลยเฮ้ยเคลียร์ก่อนพวกกับ
เขา โอเคครับโอเควันนี้ก็ bye bye ครับถ้าเกิดมีหนังรอบหน้าอะไรก็วันรบกวนด้วยนะครับ bye bye ปิดกล้อง
เฮ้ย กูไม่จบเฮ้ยคุยกัน
เออ
เฮ้ย
ไปเลิกกล้องไป
ไอ้เหี้ย
โคตรรัง